สรุปสั้น Passive Voice ใน ห้า นาที ทุกคนค่ะรับรองดูคลิปนี้คลิปเดียวจบเข้าใจทำข้อสอบเรื่อง Passive Voice ได้แน่นอนค่ะ แต่ว่าอันดับแรกทุกคนค่ะ พี่วันเนี่ย ขอบอกทุกคนก่อนว่า Passive Voice เนี่ยมันคืออะไร เรามาเริ่มกันที่นิยามของมันก่อนค่ะสำหรับครูพี่วันทุกคนค่ะ Passive Voice เนี่ยมันคือประโยคที่แปลว่าถูกค่ะ เพราะว่ารอบตัวเราทุกคนค่ะมีหลายสิ่งที่มันทำเองไม่ได้ แต่ว่าต้องถูกทำขึ้นมา ลองมองไปรอบตัวเราค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บ้านถูกสร้างโดยวิศวกรนะคะหรือยกตัวอย่างเช่น รถถูกซ่อมโดยช่างนะคะชุดชุดนี้ค่ะ ถูกออกแบบโดยดีไซเนอร์พี่วันบอกเลยนะคะไอ้ตรงคำว่าถูกนี่แหละ คือ passive voice ในภาษาอังกฤษค่ะ และที่สำคัญทุกคนค่ะ เพื่อความเป๊ะปังปุริเย่นะคะ เดี๋ยวเรามาจำ passive voice ด้วยเทคนิคเพลงจากครูพี่วันเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว สาม สี่ Passive voice คือประโยคที่แปลว่าถูก ถูกตบ ถูกต่อย ถูกตี มี verb to be บวก verb ช่อง สาม ถูกตบ ถูกต่อย ถูกตี มี verb to be บวก verb ช่อง สาม ดีเออทุกคนค่ะ ตามเพลงของครูพี่วันเลยค่ะ Passive voice เนี่ยมันคือประโยคที่แปลว่าถูก เช่นอะไร ถูกตบนะคะถูกต่อย ถูกตี จุดสังเกตของ passive voice ทุกคนค่ะ บังคับเลยค่ะ มันต้องมี verb to be แล้วตามด้วย verb ช่องที่ สาม เพราะฉะนั้นทุกคนค่ะนับจากนี้นะคะ ถ้าเราเจอ verb to be แล้วบวก verb ช่องที่ สาม มันคือโครงสร้าง passive voice เวลาแปลให้แปลว่าถูกไปเลยค่ะ อ่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งทุกคนค่ะ พี่วันบอกว่า The dishes are cleaned by my sister นะคะจานเนี่ยค่ะถูกทำความสะอาด ถูกล้างโดยพี่สาวของฉัน ทุกคนสังเกตในประโยคนี้ให้ดีค่ะ มีคำว่า are นะคะ is am are เนี่ยมันคือ verb to be แล้วตามด้วยคำว่า cleaned ที่เป็น verb ช่องที่ สาม เพราะฉะนั้นทุกคนค่ะเราเห็น verb to be แล้วบวก verb ช่องที่ สาม แบบนี้ มันคือโครงสร้าง passive voice เวลาแปลให้แปลว่าถูกไปเลยค่ะ จานถูกล้างโดยพี่สาวของฉัน อ่ะ ไปดูตัวอย่างที่สองทุกคนค่ะ ตัวอย่างที่สองพี่วันบอกว่า the cake was baked by my mother เค้กถูกอบนะคะ โดยแม่ของฉัน สังเกตประโยคนี้ทุกคนค่ะ มีคำว่า was is am are was were มันคือ verb to be แล้วตามด้วยกริยาช่องที่ สาม นั่นก็คือคำว่า baked ที่แปลว่าอบ ฉะนั้นทุกคนค่ะเราเห็น verb to be บวก verb ช่อง สาม เวลาแปลให้แปลว่าถูก เพราะมันคือเรื่อง passive voice นะคะเค้กถูกอบโดยแม่ของฉันนะคะเค้กมันอบเองไม่ได้นะ เค้กไม่ใช่เค้กผีสิง เค้กถูกอบโดยแม่ของฉัน เพราะฉะนั้นทุกคนค่ะ ถ้าเราเจอ verb to be แล้วบวก verb ช่องที่ สาม มันคือโครงสร้าง passive voice เวลาแปลให้แปลว่าถูกไปเลยค่ะ อ่ะทุกคนค่ะท้าให้ตอบค่ะ ฟังมาทั้งหมดแล้วนะคะ ใครตอบโจทย์ข้อนี้ถูก แสดงว่าเข้าใจแล้วก็เก่งมากๆค่ะ ที่ฟังมาทั้งหมดนี้คือเข้าใจ number one เลยนะทุกคนค่ะจุดที่แหว่ง เราจะตอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะตอบอะไรดี โจทย์บอกว่า Titanic blah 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 by a famous filmmaker หนังเรื่อง Titanic ค่ะ ถูกกำกับโดยผู้กำกับชื่อดัง ไอ้ตรงถูกกำกับเนี่ยค่ะ เราจะตอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดีนะคะ choice ที่ หนึ่ง directed choice ที่ สอง was directed choice ที่ สาม have directed หรือจะเป็น choice ที่ สี่ will be directing โจทย์ข้อนี้ต้องตอบอะไรนะคะ ฟังมาทั้งหมดแล้วพิมพ์คำตอบมาในช่องคอมเมนต์เลยค่ะ ดี และที่สำคัญทุกคนค่ะ ใครนะคะ ที่อยากจะปูพื้นฐาน grammar ใหม่หมด อยากจะเริ่ม easy grammar แบบ grammar ง่ายๆ ต้องคอร์สนี้เลยค่ะ Easy Grammar for Starters นะคะ ทางลัดสรุป grammar เข้าใจง่ายสำหรับผู้เริ่มต้น ใครสนใจก็คลิกข้างล่างได้เลยค่ะ รวมถึงน้องๆนะคะที่กำลังเตรียมตัวเข้าสอบ อยากเตรียมตัว grammar ปังๆ เทคนิคฉ่ำๆแบบนี้ ก็กดตรงตะกร้ามาเรียนคอร์ส hack ของครูพี่วันได้เลยค่ะ ดี
ฝึกพูดภาษาอังกฤษ ถามตอบกว่า พัน ประโยค รวม ร้อยแปด สถานการณ์ ไม่มีพื้นฐานก็พูดอังกฤษได้ เล่มนี้มีไฟล์เสียงสอนพูด ไม่มีวันหมดอายุด้วยนะ พิเศษสำหรับช่องทางนี้เท่านั้น หนังสือ Speak Eng with พี่วัน ราคาพิเศษสุดๆ สนใจสั่งซื้อกดที่ช็อปด้านล่าง หรือสแกนสั่งซื้อได้เลย อยากพูดภาษาอังกฤษเก่งมา Speak Eng with พี่วัน รัวอิงชัมถามตอบมันเวอร์